ขนม
เราหายไหม
มาอีกรอบมาอีกรอบหนึ่ง
รอบไหม
เออ ถ่ายคลิปไว้ ถ่ายคลิปไว้ไปลง TikTok เห็นละคุณนับ วิวงามเห็นวัดพอดี หนังแฮวเห็นดูไป
เอ้ยหนังเฮลเห็นดู
เห็นรูปเจ้าของมาเต้นเมื่อวานนี่แล้วลงไปเมื่อวานนี่
ไลฟ์สดดีเลย
ฮะ
ไลฟ์สดที่ดีเลย
ว่าได้อะไรได้สุดอัดคลิปไว้ส่วนมากจะอัดคลิปไว้ แต่ขึ้นงามเนาะ
เออให้งามเลย มันบ่งามแต่มือให้งามเลย
นี่คือแม่ใช่ไหม ผู้อีฝ้ายบอก
ไปไหนแท้
นี่แพ้ อีฝ้ายคือแม่คือฝ้ายบอก
บลา
ใช่คือคนละเม
เอาฝ้ายดูไผ่
ไปกัน เด้
บอกอ๋อ
เห็นยัง
แม่นบอก
เห็นยัง
หรือว่ารูปมันคือฝ้าย
แพง
อีแพ้บอกอ๋อ
แม่มันซื้อไฟ
อ๋อ
เอิ้นกลับกันเต้
รู้สึกว่าจะเริ่มหนักแล้วนะ
วางก่อนวางก่อน
เออ
จะว่านะจะซื้ออุ้มไปฮอด
ข้าวสารอาหาร
ขนาดไหนก็ไม่ยังก็หอมได้มาหอม เอาบ่เอา วันนี้ทำบุญค่ะ
ทำบุญบ่
ค่ะ
ทำบุญแต่งตัวงามเนาะ
ค่ะ
แต่ผู้งามๆเนาะผ่าบ้านโนนนะ
รู้สาวโนนะ
เออ
สาวแก่รุ่นแก่เนาะยาย
สาวใหญ่เนาะ วานบ่เห็นบ่เห็นรูปเจ้าของบ่ว่าวันลง TikTok ไปยังก่อน
สาวรุ่นแก่บ่
ทางว่างอารมณ์ไปของเก้า
เจ้าของคือบอล
เจ้าของถ่ายรูปเจ้าของเดียว
เดียว
ถ่ายเดียว
ลงดูเพราะว่า
ไลฟ์สดรถส่วนนี้ ต้องทำชวนกับวัด
เออ สำนักบ่ได้ส่งอัดคลิปไว้
เฮ็ดดีก็รับก็ดี
อ่ะเมียแล้วบอกยายสิทธิ์นะ
นานได้ใส่เมียได้นั่ง
<laughs>
ไว้ถ้าใส่คือบอกนะ
แม่บ่จะสู้นะ นี่กับเมียคือกันเนาะอย่าทาบอก นี่ก็เริ่ม
สวยสวยเลย
อาจจะแม่ไลฟ์สด
สวย
สวัสดีครับ อัดคลิปเอาสบาร์ก่อน
จำนั้นไปได้เบิดออกมาจากปั๊บปั๊บเนี่ยครับเต็มแล้ว
เอาแล้ว
เต็มแล้ว เอากัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออครับครับ
เอ็มใช่ดี
มุมนี้สวยงาม
นี่ของยังไงก็ได้หมดแล้วในสะพาน หมดแล้ว เปิดทุกออกจากบาทลง ไอ้หมดถุงเลย ไอ้หมดถุงมา
เอ้บ้าน ญาติก็บ่หัน
แคบน่าสูงว่ะ มันจะแล่มนะ ปัจจัยใส่นี่ก็ได้ก่อน
เอาไง เอาไง
เอาไว้ใส่บ้าน